แมวดำกับเมืองในกระจกตอนที่2กู้สปีดกับบ้านที่หายไป ณ บ้านของสองพี่น้องทอมกับลินลี่นอนหลับอยู่บนเตียง เสียงข่วนเบาๆดังขึ้นจากกระจกเก่าแก่ในห้องของพวกเขาทอมลินลี่ เปิดกระจกเร็ว เสียงที่คุ้นเคยทำให้ลินลี่สะดุ้งตื่น เธอปลุกทอมก่อนที่ทั้งคู่จะรีบไปที่กระจกทันทีที่มือของพวกเขาแตะลงไป แสงสีเงินก็เปล่งประกาย และเงาสีดำสนิทก็กระโจนออกมาแบล็กไนท์ทอมร้องเรียกชื่อของแมวดำเพื่อนเก่าด้วยความดีใจ แต่แทนที่จะแสดงความยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้ง แบล็กไนท์มีสีหน้ากังวล ข้าต้องการความช่วยเหลือจากพวกเจ้า เบื้องหลังของแมวดำปรากฏร่างของยูนิคอร์นตัวหนึ่งขนของเธอขาวราวหิมะ และที่โดดเด่นที่สุดคือเขาของเธอเปล่งแสงสีรุ้งราวกับดาวตกเธอคือ ลินลี่เอ่ยเสียงแผ่ว ฉันชื่อกู้สปีด ยูนิคอร์นตอบเสียงเบาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ฉันหาทางกลับบ้านไม่ได้ เธอเข้ามาในแคทวิลได้ยังไง ทอมถามกู้สปีดก้มหน้าลง ฉันวิ่งหนีมา แบล็กไนท์พูดเสริม เธอถูกเพื่อนเพื่อนยูนิคอร์นรังแก เพราะพวกเขาคิดว่าเขาของเธอแปลกเกินไป พวกเขาว่าฉันไม่เหมือนยูนิคอร์นตัวอื่นๆ พวกเขาหัวเราะฉันและไล่ฉันออกไปจากฝูง กู้สปีดพูดเบาๆลินลี่ขมวดคิ้ว นั่นไม่ยุติธรรมเลย ใช่ ทอมเห็นด้วยเขาของเธอสวยมากนะ กู้สปีดเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยราวกับกำลังลังเลว่า จะเชื่อคำพูดของเด็กทั้งสองดีไหม แบล็กไนท์พูดขึ้น พวกเราต้องหาทางพาเธอกลับบ้านคืนนี้เป็นคืนเดียวในรอบเดือนที่สายรุ้งแห่งราตรีจะปรากฏขึ้นมันคือสะพานแห่งเวทมนต์ที่เชื่อมระหว่างโลกต่างๆ แล้วมันอยู่ที่ไหน ลินลี่ถาม เราต้องเดินทางผ่านป่ากระซิบเพื่อไปถึงยอดเขาคริสตัลซึ่งเป็นจุดเดียวที่สายรุ้งจะปรากฏแบล็กไนท์อธิบาย ทอมและลินลี่มองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าไปกันเถอะ ทั้งสี่จึงออกเดินทางไปยังป่ากระซิบ ป่ากระซิบและเงาแห่งความกลัว เมื่อพวกเขาเข้าสู่ป่ากระซิบต้นไม้สูงใหญ่โอนเอ็นไปตามสายลมที่พัดผ่านเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากทุกทิศทุกทาง เจ้าไม่ควรมา กลับไปซะ เจ้าจะล้มเหลว ใครพูดนะลินลี่ถามพลางมองไปรอบๆ เป็นเสียงของป่า แบล็กไนท์ตอบ มันสะท้อนความกลัวที่อยู่ในใจพวกเรา กู้สปีดเริ่มสั่นฉันกลัวว่าถ้ากลับบ้านไปเพื่อนๆก็จะยังไม่ยอมรับฉัน ทันใดนั้นเงาสีดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของพวกเขา ใครก็ตามที่ก้าวผ่านที่นี่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตนเอง มันคือวิญญาณแห่งความกลัว สิ่งมีชีวิตในตำนานที่สามารถขยายความหวาดกลัวของผู้คนให้รุนแรงขึ้น เงามืดเริ่มเข้าหากู้สปีดภาพของยูนิคอร์นตัวอื่นๆที่หัวเราะเยาะ และผลักไสเธอปรากฏขึ้นตรงหน้า เจ้ามันไม่เหมือนใคร เจ้าจะไม่มีวันเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา กู้สปีดตัวสั่นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่จริง ลินลี่ตะโกนเธอจับมือกู้สปีดแน่น เธอไม่ได้แปลก เธอพิเศษต่างหาก ทอมเสริมสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างก็คือสิ่งที่ทำให้เธอมีค่า แบล็กไนท์กระโดดขึ้นไปข้างหน้าและไม่มีใครสามารถตัดสินว่าใครสมควรหรือไม่สมควรได้นอกจากตัวเอง คำพูดของพวกเขาทำให้แสงสีรุ้งจากเขาของกู้สปีดค่อยๆ เปล่งประกายขึ้นมันส่องสว่าง จนทำให้เงามืดค่อยจางหายไปวิญญาณแห่งความกลัวส่งเสียงกรีดร้องก่อนจะสลายไปในความมืด กู้สปีดหายใจลึกดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจขึ้นฉันจะไม่กลัวอีกแล้ว สายรุ้งแห่งราตรี ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยอดเขาคริสตัล เมื่อดวงจันทร์ขึ้นสูงสุดบนท้องฟ้าแสงสีรุ้งก็ปรากฏขึ้นสายรุ้งแห่งราตรีทอดยาวจากยอดเขาสู่ฟากฟ้า นี่คือทางกลับบ้านของเธอ แบล็กไนท์บอก กู้สปีดหันมามองเพื่อนทั้งสามด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณทุกคนถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงไม่มีวันกล้ากลับไป ลินลี่โบกมือ จำไว้นะเธอพิเศษในแบบของตัวเอง แล้วเจอกันใหม่นะ ทอมพูด กู้สปีดยิ้มก่อนจะก้าวเข้าสู่สายรุ้งแสงสว่างโอบล้อมร่างของเธอก่อนที่เธอจะหายไปพร้อมกับสายรุ้งที่ค่อยๆเลือนหายไป คืนสู่โลกแห่งความจริงเช้าวันรุ่งขึ้น ทอมกับลินลี่รีบไปที่กระจกแต่แบล็กไนท์ไม่ได้อยู่ที่นั่นมีเพียงเงาสะท้อนของพวกเขาเอง และแสงสีรุ้งจางๆที่กระพริบอยู่บนผิวกระจก เธอถึงบ้านแล้วล่ะ ลินลี่พูดยิ้มยิ้มทอมพยักหน้า และเธอจะไม่กลัวอีกต่อไป เด็กทั้งสองหัวเราะเบาๆ ก่อนที่กระจกจะกลับสู่สภาพปกติ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำแห่งการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล